เราต้องรอดจากตรงนี้ให้ได้ รถฉันอยู่ไหนนะ มันแย่มากๆเลย ตอนนี้ข้างหน้ามันเป็นทางที่ลำบากมากๆฉันไม่รู้เลยว่า จะเป็นยังไงต่อไป เราต้องใช้รถคันนี้ ตอนนี้ก็ใกล้มืดค่ำแล้ว เอาละเราต้องรีบ ยังมีอะไรอีกมากมายที่เราต้องเรียนรู้ จากที่นี่ ยังมีเยอะแยะ โอเค ไม่เป็นไร เราขอยึดที่นี่ก่อนแล้วกัน ที่ นี้
Still got a zombie around.
ที่นั่นน่าจะเป็นของเราได้ดีเยอะละซอมบี้ ตัวนั้นอีกตัวหนึ่ง เราต้องค่อยๆ มันมันกำลังลุกขึ้นมา อึ๊บ โอเค มันไม่จบแค่นี้ มันยังมีอีก ฉันได้กลิ่นของมัน มันต้องมีอีกแน่ๆ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไร
Not enough pockets for that.
ตอนนี้ของเราเยอะมากๆ เราไม่สามารถถือที่นี่ได้ ตรงนั้นมีซอมบี้อยู่ จัดการมัน อืม อืม โอเค ที่นี่ปลอดภัยแล้ว เอาละ เราต้องต้องทำการถอนอะไรออกสักอย่างหนึ่ง โอเค เอาตรงนี้ออกไป เอ้ย มันจะมืดแล้ว เร็วๆเข้าสิ
Yo, the new outpost is prepped and good to go.
เรียบร้อย เราต้องเก็บของ สิ่งที่จำเป็นเก็บไปให้หมด ตอนนี้เราต้องการระเบิด ขอระเบิดสักนิดหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ขอยาวิ่งสักหน่อย เราต้องหาทางกลับบ้านอย่างโดยเร็วเลย เราอยู่ที่นี่นานไม่ได้ พวกซอมบี้ มันกำลังจะมาเร็วๆนี้ เอาละ เราต้องการกล่องซ่อม กล่องซ่อมอยู่ที่ไหน เราต้องการมันอย่างด่วนเลย มีไหม กล่องสุดท้ายพอดีเลย เอาละ อย่างน้อยก็ยังแบบประชันชีวิตเราไปได้นะ หวังว่าที่นี่จะแบบ ไม่โหดร้าย โอเค เราเติมน้ำมันพอดีเลย เต็มของให้พร้อม เต็มทุกอย่างให้พร้อมให้หมด เรียบ อ่ะ พร้อมเดินทางแล้ว เอาละ เก็บของทุกอย่าง ได้น้ำมันเพิ่มมา ไป let's go เลือดเรา ไม่เต็ม
Almost empty on that.
ขอกินไทยเลือดสักเต็มสักหน่อยแล้วกัน ขอแวะแวะดูตรงนี้สักหน่อยดิ เผื่อมีอะไร อย่าแล้วพวกซอมบี้มันแตกแตกตื่นแล้วตรงนี้ เอาละ รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรเพิ่มนะ ผมมันกำลังวิ่งมา ออกจากตรงนี้กันเถอะ เป้าหมายที่เราต้องไปก็คือ เราจะไปตรงไหนดี เราต้องไปแวะเวียนแถวๆ แถวๆนี้ โอเค ตามเป้าหมายเลย ก่อนที่พวกมันจะมา เร่งด่วนเลย โอ้โหตรงนี้เยอะมาก ตรงนี้เยอะจริงๆ อยู่ตรงนี้นานไม่ได้ด้วย เอาละใจเย็นๆใจเย็นๆอย่ารีบร้อน โอเค ไม่ไกลไม่ไกล ตรงนั้นมีเปโล แต่ละตรงนี้ขับแรงไม่ได้ ถ้าชนไปแล้วก็แย่แน่
Help of a friendly listener right about now.
เอาละ โอ้ ใกล้ถึงละเป้าหมายที่เราเล็งเอาไว้ แถวๆนี้ทีนะ เราต้องทำการถอดอะไรออกสักที่หนึ่ง เราต้องซื้อที่นี่ โอเค เรากลับมาที่นี่ อีกครั้งหนึ่ง เราต้องซื้อที่นี่เป็นบ้านเราอยู่ ซอมบี้มาเราต้องเคลียร์พวกมัน มันไปไหน อืม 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 โอเค ทุกอย่างเงียบ สงบ
Doesn't really seem to be much in here.
เร็วเลย เร็วเลย ให้ไวเลย
Outpost is done.
โอเค
All fancy and fresh.
เราต้องเปลี่ยนคนละ ใครดี มา งานนี้ฉันลุยเอง อือแย่ละติดเชื้อ อืมอืมอืม อืม ซอมบี้หมดยัง ไม่น่าจะมีแล้วนะ เอาละเรามีปืนอยู่ เราต้องใช้ปืนให้เป็นประโยชน์
I can barely lift this.
โอเค ถอดกระสุนมันออกมา แล้วก็อันนี้เก็บไป อย่าวิ่งเราต้องใช้ เก็บปืนไป โอเค ระเบิดเก็บไป เราต้องใช้ระเบิดมือในการจัดการกับคน สิ่งที่รับมือดีที่สุดก็คือระเบิดไฟ ตอนนี้เราสามารถคราฟระเบิดไฟได้ยัง เราไม่มีพลังงาน นี่แหละคือสิ่งที่เป็นข้อเสียของเรา แต่ไม่เป็นไร เราจะมีอันนี้รับมืออยู่ เราต้องการไปลุยกับคน กระสุนแค่นี้ ฉันไม่รู้จะพอหรือเปล่า ฉันต้องพก ไปให้เยอะกว่านี้ โอเค เอาละ เราลุยคนเดียว ผมว่ามันจะไม่ลำบาก ประมาณนี้ ฉันต้องเอาปืนไฟไปด้วย
Not going far with all this.
เพราะว่า มันเป็นน่าจะเป็นการรับมือที่ดีที่สุดแน่ๆ เอาละ ตอนนี้เตรียมของพร้อมหมดแล้ว เราต้องไปจัดการบ้านหลังนี้ จึงเป็นศัตรู ต่อทุกคน ไป ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง ให้ปลอดภัย ไปทางนี้ได้ใช่ไหม ผมคิดว่าน่าจะไปได้นะ ไม่ได้ โอเค ผิดเส้นทาง เราต้องย้อนกลับทางเดิม พวกนี้เยอะมาก อันตรายมากๆไอ้คนไอ้ตัวพวกนี้ ตอนนี้รถเราใกล้พังแล้วด้วย อ่ะอุ๊ยเราชนมากไม่ได้ ถ้าเราชนมากแล้วก็พังแน่ๆ โอเค พวกมันอยู่ตรงนี้นะ ใกล้ๆ ไม่ไกล เราต้องระวัง เราต้องระวังเด็ดขาดเลย การลอบสู้กับมันตอนกลางคืนนี่คือแบบ เป็นเรื่องยากมากๆ พวกมันจะตั้งหลักเร็วมาก เราต้องมีแผนให้ดี เอาละ ตรงนี้แหละ
That's as far as you go, fuckface.
เราต้องมีระเบิด อย่าละ โอเค ล้ม
Fire in the hole!
ระเบิดไป โอเค ระเบิดไป โอเค แย่ละ โอเค ตายหนึ่ง พวกซอมบี้เยอะมาก จังหวะนี้เราต้องใจเย็นๆ ใจเย็นเข้าไว้ ใจเย็นๆ ว่ามันไหน ผมกำลังรับมือกับซอมบี้อยู่
I need a breather.
เป็นเรื่องดีมากๆ อย่าละ เรากำลังจะเหนื่อย โอเค กินยาก่อน เรารู้ละมันอยู่ไหน เราค่อยๆเข้าไป อย่าอีอี อย่ามายุ่งฉัน โอ้ แย่ละ โอเค มันล้ม จังหวะนี้แหละ โอเค เสร็จหนึ่ง เราชนะแล้ว แย่ละ พวกซอมบี้มันตามมา จะทำไงดี โอ้ ฉันทำอะไรอยู่ โอเค รู้สึกว่าฉันจะเจอบ้านแดงตรงนี้ด้วย เราต้องรีบไปจัดการมัน
Plague zombies in all directions. Better be careful.
แย่ละ มีจักรนอต
You never do get used to the smell.
เร็ว เราต้องจัดการบ้านแดงตรงแถวนี้ ให้ไวเลย อยู่ตรงนี้นี่เอง
Running real low there.
ลงไป ลงไป
That worked great!
ออกจากตรงนี้เร็ว ให้ไวเลย
And we're down to the last one.
อ่ะ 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 รอดไหม
Drop the screamer, now!
อย่าละ อย่าละ พวกมันกำลังจะมา ระเบิดไปเออ
Almost out of those.
เราต้องออกจากตรงนี้
It's damaged. Just gotta keep at it.
อีกนิดเดียว เดียวจะจะแตกแล้ว พวกมันเยอะมาก โอ้โอ้เยอะจริง เราทำอะไรไม่ได้เลย
That's all of that.
เอาละลูกนี้ ขอ โอเค ปลอดภัยแล้ว โอ้ แต่ยังมีพวกซอมบี้อยู่ อืมอืม รับมือได้อยู่อ่ะ อ่ะอ่ะ เยอะจริง เยอะมาก เยอะมาก อืม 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 อ๋อเหนื่อยมาก อืม อืมอืม อืม อย่าละ อืม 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 อืมอืม อืมอืมอืม อ่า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  เหนื่อยมากๆเลย อย่างน้อยก็ปลอดภัย
Here, we need some help.
ขอโทษที เพื่อน
Sounds like somebody's in trouble.
ฉันช่วยพวกเธอไม่ทัน จริง
And we're down to the last one.
เอาละ เราได้ของมา ของที่จำเป็น โอเค เอาในสิ่ง ที่เอาได้
If only I had room for it.
แล้วกัน ตอนนี้คือแบบ ทุกอย่างมันใกล้พังหมดแล้ว
Where should I put this?
ไปเราไปตรงนี้ก็ดีกว่า
Fucking A!
เกิดอะไรขึ้น โอเค มีคนให้ช่วยเหลือ แต่ไม่เป็นไร อืม อืม ซอมบี้เยอะจริงแถวนี้ อืม อืม เออ อืม
Passing out.
เหนื่อยมาก เราต้องกลับไปตรงนี้ คนพวกนี้มีของเยอะมาก อย่างน้อย เราต้องซื้อบ้านหลังนี้ โอเคเราต้องถอนเอาโพสออกสักเอาโพสหนึ่ง เพื่อที่จะทำการเปิดบ้านหลังนี้ เพื่อจะเก็บของ ไม่งั้นแล้วก็ ของเต็มแน่ๆ เราต้องประหยัดเงินไว้
The outpost is up and running.
ด้วย เหมือนจะได้ยินเสียงซอมบี้ใกล้ๆนี้ ได้ยินเสียงใกล้ๆนี้เลย พวกมันเยอะแน่ๆ เอาละ ขอหาศพหน่อย ว้าว คนนี้มีของที่แบบดีมากๆ คนนี้ล่ะ โอเค มีของที่พอใช้ได้อยู่ อีกคนนึงอยู่ตรงไหน เราจำได้ว่าหน้าประตูเนี่ย โอเค หน้าประตู ใจเย็น ใจเย็น โอเค ใจเย็น กดไม่ได้ โอ้ แย่เลย โอ้ย อืม อืม กดไม่ได้อีก โอเค คนนี้มี ลูกซอง
That's a lot of stuff.
เยี่ยมไปเลย
No room for that.
เอาล่ะ เก็บของก่อนแล้วกัน
I gotta watch the noise.
ของที่ได้มาก็ค่อนข้างดีอยู่ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ โอเค รู้สึกว่าซอมบี้มันได้ยินเสียงของเราเมื่อกี้นี้ อืม อืม เก็บของให้หมด อย่าให้เหลือเด็ดขาด เก็บไป โอเค ได้ของครบละ เอาละ การเดินทางข้างหน้า ตอนนี้ มันจะเป็นยังไง ค่อยมาดูกัน แต่ตอนนี้คือมืดแล้ว เราควรจะพักที่นี่ ขอนอนพักที่นี่ก่อนแล้วกัน สักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ฉันเหนื่อยมากๆเลย